สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเต้งตะลอนถ่าย วันนี้พามาตรงมอภูพานนะฮะ มาชมรถขึ้น ขึ้นมอนะฮะ ขึ้นโค้งนะครับ ไหวไหมฮะ สองเจ็ดศูนย์นะคันนี้ เป็นรถพ่วงนะครับ ลากยาวมาเลยข้างล่างเลยนะฮะ ขึ้นบนโค้งภูพานนะครับ นะฮะขึ้นไหวหรือเปล่าฮะเดี๋ยวซูมกันดูฮะ วันนี้เป็นวันวันวันจันทร์นะฮะเอ้ยวันอังคารครับวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ รถก็จะเยอะนะครับวันนี้ดู ขึ้นไปแล้วฮะสองเจ็ดของเรานะฮะ อยู่บนโค้งข้างบนนู้นนะฮะ ตรงหน้าหมวดการทางคำหอมนะฮะ โค้งโอ้โหรถติดกันยาวเลยครับ โค้งก็จะสุดตรงนู้นนะฮะตรงตรงหน้าคานนะฮะ แล้วก็ดิ่งยาวตรงไปเลยครับ โค้งสวยนะข้างบนนี้เป็นโค้งสวย โค้งโค้งโค้ง วันนี้รถก็จะเยอะหน่อยนะฮะดู โค้งซ้ายโค้งขวานี่ไปแล้วเสียงรถไปนู่นแล้วนะครับ
รถแก๊สนี่ ขึ้นเขานี่สบายเลยนะครับรถป่าเนี่ย รถหนักนี่ขึ้นตรงนี้นี่ต้องมีถอนตอแน่นอน รถแก๊สถ้าไปเส้นนี้ก็น่าจะไปบ้านแฮดนะขอนแก่นนั่นแหละครับ นี่วอลโว่นะโอ้โห เกียร์ออโต้สบายขอบคุณเสียงทักทายด้วยนะครับ ทีมงานซิดเลอร์นะฮะ ตู้เย็นผลไม้นะ ขอบคุณที่ทักทายกันได้นะที่ทักทายกันจำกันได้นะ มาอีกคันแล้วนะ การขับขี่นี่ถือว่าสุดยอดนะครับวอลโว่เนี่ยถ้าเกียร์ออโต้นี่สบายเลยนะครับ ขึ้นเขานี่แบบโอ้โหชิวๆเลยครับ ถอนตอนี่ไม่มีนะฮะแบบอยู่นิ่งเลยนะถ้าอยู่บนเขานี่ถ้าถอนตอนี่ มีการให้ทางด้วยนะครับน้ำใจ ในการขับขี่นะฮะ ทีมงานตู้เย็นด้วยกันนะฮะ นี่ก็เป็นรถนครพนมนะ เจ แอนด์ เค นี่ ต้องใช้ความระมัดระวังนะถนนเส้นนี้นะ มีน้ำใจกันก็ให้ให้กันนะไม่ต้องไป ปาดหน้าอะไรกันนะพอถ้ามีน้ำใจให้กันก็ ไปแบ่งปันน้ำใจนะไม่ต้องไป เพราะว่าเราเพื่อนร่วมทางด้วยกันนะ เส้นทางถึงจะมีมิตรภาพที่ดีนะฮะ มิตรภาพที่ดีเริ่มต้นจากโคราชนะ <laughs> สกลก็ได้นะฮะเริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้ตรงบนภูพานนะฮะ บรรยากาศนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาชมรถสวยๆนะฮะ นี่ เป็นรถน้ำมันนะฮะโอ้โหอีซูนี่ก็สุดยอดนะฮะ ทางเรียบนี่สุดยอดนะฮะเป็นสแกนเนียนะฮะตู้เย็นนะฮะทีมงานนครพนม เป็นตู้สี่สิบห้านะฮะ นี่มาอีกแล้วนะฮะตู้เย็นนี่สุดยอดเยอะเส้นนี้เยอะตู้เย็นถ้าช่วงผลไม้นี่ ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ มาล่าลงเขามาอย่างสวยนะฮะโอ้โหเข้าโค้งนี่ วอลโว่นี่ถือว่าโอเคนะฮะ การขับขี่นี่นิ่มนวลนะฮะ สะดวกสบายนะโอ้ เกียร์ออโต้นี่ยิ่งเข้าเข้าทางเลยครับแบบ เหยียบเหยียบแค่คันเร่งอย่างเดียวเลยนะฮะ นี่ก็เป็นรถทีมงาน ทางสกลนี่แหละครับคันนี้ เนี่ยเป็นรถสิบล้อนะฮะ ลงเขามาแล้วนะฮะ นี่ สีม่วงสวยๆเลย ท้ายก็เป็นทับทิมวิบวับวิบวับด้วย เดี๋ยวลงให้นะใน TikTok เดี๋ยวจัดให้นะ ทักทายกันได้นะเจอกันบนนี้ ฝากช่อง YouTube เต้งตลอนถ่ายแล้วก็ TikTok เต้งตลอนถ่ายด้วยนะครับ ก็เจ้าถิ่นเจอกันคันนี้ เป็นทรายนะวิ่งทรายวิ่งหินทราย เนี่ยพาชมบรรยากาศสวยๆบนโค้งนะโค้งภูพานนะฮะ ภูพานตรงโค้งที่งู รถจะเยอะหน่อยนะเป็นช่วงๆครับ เนี่ย ก็ชมไปเรื่อยๆนะ <laughs> ฝากด้วยนะ นี่เพิ่งไปอ่ะเพิ่งมาแล้วคันนี้อย่างเร็วเลย <laughs> ไปเทเสร็จแล้วก็มาเลย เป็นรถเปล่าแล้วนะฮะ เป็นฮีโน่ สามสี่สี่หรือสามแปดผมว่าจะว่าสามแปดคันนี้ โอ้โห โรเบสนะ ฮีโน่บรรทุก แมคโคร โรเบสโอ้โหโรเบสนี่ล้อเล็กมาก โอ้โหเงามากเลยโอ้โหล้อนี่โครเมียมอีกโอ้โหสุดยอด แมคโครอะไรเนี่ย ไม่รู้ยี่ห้ออะไรอ่าน อ่านไม่ทันโอ้โหสวยนะโรเบสโอ้โห ล้อเล็กบรรทุกได้เยอะ สวยมากฮะโรเบิร์ตเมื่อกี้โอ้โหนี่ขึ้น ขึ้นมอไปแล้วนู่นนะโอ้โหเข้าโค้งอย่างสวย แต่งแบบ แต่งแบบเรียบๆอะสบายหูสบายตา โอ้โหมีหอนให้ฟังอีกโอ้โหสุดยอดคันเมื่อกี้ วอลโว่มาอีกแล้ว ลงเขามาแบบสวยๆเลย นี่เข้าโค้งอย่างนิ่มนวล เป็นรถเจ้าถิ่นเหมือนกันนะคันนี้ เรามาอยู่จุดนี้กันบ้างนะนี่เขาเรียกว่าโค้งหลักกิโลใหญ่นี่นะโค้งปิ้งงูสกลนครนะฮะ นี่นะ นี่มาอีกคันนะเป็น ยู ดี Quester นะนี่ เป็นรถพี่ชายนะฮะที่วิ่งผลไม้นะ สามชาลากยาวไปเลยนะ ดูทุกคัน สวยนะรถหล่อนะหล่อเหมือนเจ้าของนะคันนี้ ตุ๊กตานี่ติดทั้งทั้งหน้ารถทั้งข้างรถเลยนะ <laughs> มุ่งหน้านู่นนะฮะชายแดนใต้นะฮะ ภาคใต้นะไปเอาผลไม้มาส่งที่นครพนม รถหล่อยุโรปมาอีก แล้วนะนี่สแกนเนีย พี สามร้อยหกสิบแรงม้านะนี่เป็นรถเจ้าเดียวกันนะคันกับคันเมื่อกี้นี้ นู่นละนี่จะเป็นขามานะขามาจากทางใต้นะฮะ นู่นละฮะปลายทางก็นครพนมสปปลาวท่าแขกนู่นละครับ ก็ยกตู้นู่นละครับ เส้นทางผลไม้นะถ้า เป็นเส้นเศรษฐกิจนะฮะเส้นนี้ เป็นช่วงนี่รถตู้คอนเทนเนอร์นี่จะ วิ่งกันกระจัดกระจายกันเลยนะฮะนี่วิ่ง ทั้งวันทั้งคืนก็ว่าได้นะ <laughs> เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเต้งตะลอนถ่ายด้วยนะครับนี่ คันเดิมนะคันเดิม <laughs> ทักทายกันนะทักทายกันได้เดินทางปลอดภัยครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเต้งตะลอนถ่ายด้วยคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ